ผมจะมาแนะนำการใช้งาน วิธีดูกล้อง CCTV แบบใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ใช้ในห้องวิทยุนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดไว้ตลอด จะเปิดแอปนี้โปรแกรมเนี้ย ให้ออนไว้ตลอด เวลาจะใช้งานเนี่ย ไม่ต้องไปปิดไปเลยนะครับ ก็ดูแค่ในแผนที่เนี่ย เวลาเราจะดูกล้องจุดไหนนะครับ ก็ดูตามแผนที่เอา คิดว่าพวกเราส่วนใหญ่โดยเฉพาะพนักงานวิทยุก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแผนที่เราเนี่ยอะไรคือตรงไหน นะครับ คงจะพอดูออกนะครับ ถ้าดูไม่ออกมันก็พอมี รายละเอียดอยู่ในแผนที่นะครับ อันนี้ปรับซูมได้ การซูมเข้าซูมออก ให้ใช้เมาส์เอานะครับ ใช้ตัวสโครลที่มันหมุนๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะปรับเข้าปรับออก คือขยายเล็กใหญ่ สมมุติว่า หรือสมมุติว่าเราจะเลื่อนจอ ก็ใช้ กดค้างแล้วเลื่อนเหมือนการใช้งานคอมทั่วไปครับ เลื่อนภาพเลื่อนอะไรนะครับ ส่วนเวลาจะดูกล้อง เราต้องการดูกล้องตรงไหน อย่างเนี้ยเป็นแยกคปอนะมันจะมีชื่อกำกับไว้อยู่ แยกคปอแต่มันจะตัวเล็กนะครับ ลองมองดูหน่อยนะครับ แยกคปอ เราจะดูตรงนี้แยกคปอมีวางอยู่2ตัว เราคลิกที่กล้องทีนึงนะครับ สมมุติตัวนี้นะครับ คลิกทีนึงมันจะมี เนี่ยมีรูป ปุ่มแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราคลิกให้โดนเอาใหม่นะครับ ลองดู เดี๋ยวผมจะพยายามวางให้มันห่างให้กดได้สะดวก คือมันจะเลื่อมๆกันอยู่ อย่างถ้าเป็นกล้องตัวที่ซ้อนอยู่ด้านหลัง เนี่ย กดแล้วมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ กล้องตัวหนึ่ง สมมติกล้องตัวแรกเราจะดูเนี่ย พอมีเมนูนี้ขึ้นมาแล้วเราก็กดทีหนึ่ง มันเป็นแยกคปอหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้ เป็นกล้องที่แยกคปอนะครับ ตัวหนึ่ง แยกคปอสอง คลิกไปมันจะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เหมือนเมื่อกี้ ก็กดดู ก็สามารถลากออกจากกันได้นะครับ เวลาดู ที่คปอตอนนี้มี2ตัวครับ ก็ไม่ต้องไปเปิดเยอะมากนะครับ เพราะเราใช้ พร้อมๆกันก็คงอย่างมาก4ตัว ถ้าเปิดไปแล้วก็ควรจะปิดก่อนจะดู ถ้าเปิดมาสัก4ตัวแล้วควรจะปิดก่อนจะดูจุดอื่นๆนะครับ เพราะมันจะทำให้ค้างนะครับดูคปอเสร็จแล้วก็ ตรงนี้ สะพานคูคต อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการดูสด ดูเรียลไทม์นะครับ จะสังเกตว่า ทางมุมซ้ายล่างของจอ จะมีรูปอยู่ สัญลักษณ์อยู่3สัญลักษณ์นะครับ อันนี้ ก็ อันนี้จะเป็น รูปกล้องนี้เป็นการ capture ก็คือถ่ายภาพ อันนี้จะมีในทั้งเมนูที่เราดูขณะที่เราดูกล้องย้อนหลังก็จะมีรูปถ่ายภาพให้เรานะครับคลิกถ่ายได้ อันนี้ก็บันทึกภาพ บันทึกภาพคือบันทึกภาพเคลื่อนไหว อันนี้คือเล่นไฟล์ย้อนหลัง สมมุติว่าเราจะดูกล้องตัวนี้ จุดนี้ย้อนหลังเราก็คลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้สามารถ เมื่อกี้เวลาขึ้นมาให้ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้ เอา switch to live view ใหม่ ก็คือไปดูสดใหม่นะครับ คลิกตรงนี้ทีมันจะกลายเป็นสด คลิกกลับไปนะครับ ตอนนี้กลายเป็น real time แล้ว เมื่อกี้ที่มันขึ้นเวลามา ที่เรา นี่ก็คือย้อนหลังไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ 10 นาที ย้อนหลังไป1นาที ย้อนหลังไป5นาที คือเป็นการดูแบบเร็วๆนะครับ ก็คือมันจะมีเวลาให้อยู่แล้วสมมติเราเลือก10นาที มันก็จะปุ๊บ รอสักพัก มันก็จะไปเนี่ย ไปที่10นาทีก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะไปมากกว่านั้น เราก็ปรับเอาเลย ลากเอาเลยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆที่เราเคยใช้มาก่อนนะครับ นะครับ ก็ น่าจะสะดวกขึ้น สะดวกต่อการใช้งานขึ้น ที่กำชับก็คือ ทำตามที่ผมแนะนำก็พอนะครับ อย่าไป ลองแก้ไขหรือลอง ทำอะไร ถ้าเกิดปัญหาหรือใช้การไม่ได้ ใช้งานไม่ได้ค้างหรือยังไง อย่าไปพยายามคลิกมาก อย่าไปกดมาก มันจะทำให้ค้างไปใหญ่ แล้วก็ ติดต่อ สอบถามคนที่แก้ไขได้คนที่ใช้งานเป็นนะครับ ถ้า ยังไงก็ติดต่อผมก่อนนะครับ ช่วงนี้ ครับ อันนี้ก็คิดว่าจะทำให้ใช้ได้เร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเพราะว่า อินเทอร์เน็ตของ 3BB เขายังทำอินเทอร์เน็ตให้เราแบบที่เรียกว่า DDNS ยังทำให้ได้ไม่หมด ยังได้ไม่ครบทุกจุดนะครับ ผมต้องไปทำแก้ไขอันนี้ตั้ง กับเราเตอร์ทั้ง 39 ตัว ที่วางอยู่กระจายอยู่ 30 กว่าจุดนะครับ 39 จุด แล้วก็ เขียนที่กล้องทุกตัวประมาณ 100 ตัวนะครับ ก็จะสามารถดู กล้องของเราได้ในลักษณะนี้มาวางบนแผนที่อย่างนี้ได้ทั้งหมดนะครับ คิดว่าจะทำให้เสร็จในเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ